สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Anistory ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับข้อมูลต่างๆ ในโลกอนิเมะ มังงะ นิยาย และก็เกมนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับดาบพิฆาตอสูรครับ กับหัวข้อเรื่องข้อสงสัยต่างๆ ของแฟนๆ ดาบพิฆาตอสูรครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรครับทั้งในภาคก่อนๆ ภาคปัจจุบัน และก็ภาคในอนาคตนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีทฤษฎีต่างๆ นานาที่มาตอบข้อสงสัยของผู้ชมถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดไม่ถูกต้อง หรือว่ามีอะไรที่จะเสริมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับจริงๆเป็นพวกทฤษฎีเนี่ยอาจจะมีช่องโหว่เยอะครับส่วนข้อมูลที่นำมาตอบเนี่ยมันก็อาจจะมีตกหล่นกันบ้างเพราะว่าทำข้อมูลคนเดียวนะครับสำหรับใครที่พร้อมคลิปแล้วก็ไปชมกันเลยครับข้อสงสัยจากแฟนๆดาบพิฆาตอสูรข้อแรกครับนั่นก็คือดากิกับกิวทาโร่มีพ่อคนเดียวกันหรือไม่คำถามนี้นะครับมาจากผู้ชมช่องผมเองครับซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่าพ่อเดียวกันหรือว่าคนละพ่อคือตอบได้แค่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันมี 50-50 ครับเพราะว่าแม่ของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในย่านเริงรมย์ระดับต่ำสุดอาจจะพบกับลูกค้าระดับปลายแถวที่ผ่านไปผ่านมาบ่อยถ้าบริการดีหน่อยก็อาจจะมีลูกค้าประจำและลูกค้าประจำคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของทั้งสองนี่ก็ได้ครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าไม่มีลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าประจำคนนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าแม่ของกิวทาโร่เนี่ยมีลูกแล้วแถมหน้าตานี่ก็ยังอัปรักษ์ลูกค้าประจำคนนั้นเนี่ยอาจจะหนีไปเพราะว่ากลัวว่าจะโดนนางโรมเนี่ยยัดเยียดลูกให้ก็ได้ครับและพอถึงเวลาตั้งท้องดากิก็เลยเป็นพ่อคนใหม่ซึ่งผู้ชมเนี่ยก็ตัดสินเอาเลยครับว่าจะให้เรื่องราวของสองคนนี้เนี่ยจะเป็นพล็อตแบบไหนนะครับซึ่งผมก็ให้คำตอบได้แค่นี้ก็คือ 50-50 มันมีความเป็นไปได้นะครับหรือถ้าหากว่าผู้ชมท่านใดมีข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเป็นลูกพ่อเดียวกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แย้งได้นะครับ ทำไมโยริอิจิถึงไม่ฆ่ามุซันให้จะตายไปเลยครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่ง่ายแต่อาจจะฟังดูขัดใจหน่อยครับในตอนที่โยริอิจิเจอกับมุซันเนี่ยทั้งคู่สู้กันโดยมีทามโยะยืนดูอยู่ครับโยริอิจิเนี่ยก็เพิ่งรู้ครับว่ากระบวนดาบของตัวเองเนี่ยสามารถฆ่ามุซันได้แถมตอนนั้นเนี่ยก็เหลือบไปเห็นทามโยะที่ยืนดูมุซันแบบดีใจนะครับที่ตัวเองเนี่ยจะได้เป็นอิสระแล้วและก็ได้สะสางแค้นมันก็เลยเป็นจังหวะที่โยริอิจิเนี่ยชะงักไปช่วงหนึ่งในจังหวะที่โยริจิเนี่ยจะลงมือฆ่ามูซันให้มันจบๆไปเนี่ยมูซันเนี่ยก็ดันระเบิดเนื้อก้อนเซลล์ประมาณ 1,800 ก้อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อจะได้หลบหนีจากโยริจิซึ่งโยริจิเนี่ยก็ฟันนะครับจำนวนเนี่ยไม่แน่ใจครับว่าเท่าไหร่แต่ก็น่าจะเหลือที่ฟันไม่โดนอยู่ประมาณ300ก้อนครับและมันเนี่ยก็รวมกันเท่าหัวคนก็จะหนีไปได้จังหวะนั้นโยริจิเนี่ยก็ดันหันมาเห็นทามาโยเนี่ยร้องไห้คร่ำครวญครับว่าทำไมมุซันเนี่ยมันยังไม่ตายครับและตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ตายโยริอิจิเนี่ยก็เลยเข้าไปปลอบทามาโยก็เลยไม่ได้ตามมุซันไปทันทีครับซึ่งเขาก็น่าจะคิดว่าน่าจะตามไปทีหลังละมั้งแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยโยริอิจิเนี่ยก็ดันมารู้ข่าวร้ายครับว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยยอมเป็นอสูรตามคำชักชวนของมุซันครับเหล่าเสาหลักในองค์กรเนี่ยก็แบบโกรธเคืองโยริอิจิมากที่พลาดปล่อยให้มุซันหนีไปได้แถมยังปล่อยทามาโยไปอีกต่างหากและเลวร้ายที่สุดนะครับก็คือพี่ชายแท้ๆเนี่ยก็ดันกลายเป็นอสูรครับหลายคนเนี่ยก็ลงความเห็นว่าโยริอิจิเนี่ยควรจะคว้านท้องตัวเองเพื่อรับผิดชอบครับแต่ว่าบรรพบุรุษของเรนโกคุและก็นายท่านในยุคนั้นเนี่ยก็เห็นต่างครับก็เลยจบในการเนรเทศโยริจิออกจากองค์กรครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้โยริจิช็อกมากๆครับทำตัวไม่ถูกพูดไม่ออกและก็ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังครับแม่นี่ก็ตายไปตั้งแต่ตอนเขา10 ขวบภรรยากับลูกที่ใฝ่ฝันนี่ก็ตายเพราะถูกอสูรฆ่าเพื่อนๆในหน่วยนี่ก็เกลียดขี้หน้าครับพี่ชายนี่ก็ดันกลายเป็นอสูรจะมีก็แค่สมิโยชิเพื่อนเก่าที่เขาเคยช่วยไว้และก็ไม่เคยที่จะให้พวกเขาที่ตอบแทนบุญคุณ จู่ๆนี่ก็นึกขึ้นได้สิงั้นครับคือมันมืดมนแปดด้านครับไม่รู้จะทำยังไงก็แบบอยากระบายครับโยริอิจินี่ hurt หนักมากก็เลยไม่ได้ออกตามหามุซันหรือว่าพี่ชายของเขาเลยครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะตามหาอยู่ก็ได้ครับแต่มันก็แบบมืดแปดด้านกระจิตกระใจไม่พร้อมทำงานครับเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาซึมิโยชิครับซึ่งในยุคนั้นในการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็แบบนานมากๆเลยครับกว่าจะไปถึงและกว่าโยริอิจิจะฮิวใจจากครอบครัวคามาโดะได้เนี่ยข่าวคราวของมุซันเนี่ยคงหายไปแล้วครับอย่าลืมนะว่าเจมูแกเนี่ยซ่อนตัวแล้วก็ปลอมตัวได้เก่งชิบหายเลยและยิ่งเจอเรื่องสะเทือนใจจากบ่าวโยแบบเนี้ยเจมูนี่หายาวเลยนั่นเลยครับทำไมบ่าวโยของเราเนี่ยก็เลยฆ่าเจมุไม่ได้เอาจริงๆเนี่ยก็แท้ให้เต็มที่แล้วนะว่าทำไมไม่รีบฆ่าให้มันจบๆไปซะจะไปคุยกับเจมุทำไมเพราะเองเนี่ยคิดว่าการมีชีวิตคืออะไรดันไปถามเขาก่อนตายซะงั้นมุซันเนี่ยก็เลยหนีไปได้ หลังจากมุซันตายโอกาสที่จะมีอสูรบางตัวรอดมาได้เป็นไปได้ไหมนอกจากยูชิโร่นะซึ่งคำถามนี้เนี่ยก็มาจากผู้ชมของช่องเราเองครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจครับแต่เราเนี่ยก็ต้องไปอ่านเงื่อนไขคำสาปของมุซันด้วยครับคือในหัวข้อนี้เนี่ยต้องเท้าความกลับไปในข้อที่แล้วครับตอนที่มุซันเนี่ยโดนบ่าวโยโบกหัวมาในจังหวะนั้นทามาโยรอดจากคำสาปพูดชื่อของมุซันได้ครับทำให้เราได้รู้ว่ามุซันเนี่ยตอนกลายเป็นก้อนเนื้อเดินได้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของแกได้หลุดนิดหน่อยไม่สิเซิร์ฟของแกอ่อนลงครับก็เลยส่งข้อมูลประกันให้ลูกค้าไม่ได้นั่นก็เลยทำให้ทามาโยเนี่ยหลุดออกจากวงโคจรคำสาปชั่วคราวครับว่ากันว่ามันเกิดขึ้นได้ครับในตอนที่มุซันนี่อ่อนแอคำสาปต่างๆคำสั่งต่างๆเนี่ยมันก็เลยใช้ไม่ได้ชั่วคราวซึ่งเรานี่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าหลุดนานแค่ไหนแถมก็ไม่รู้ว่ามูซันเนี่ยเอาใครไปเป็นอสูรบ้างในช่วงนั้นครับที่แน่ๆนี่ก็คือมิจิคัตสึหรือว่าโคคุชิโบนะครับกับทามโยะและทีนี้เราก็มาดูครับว่าในตอนที่คนเป็นอสูรเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงขั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอสูรคลั่งครับหิวเลือดหิวเนื้อมนุษย์แบบทำตามสัญชาตญาณตัวเองครับขั้น2เนี่ยก็เริ่มมีสติปัญญาความกระหายนี่ลดลงนิดหน่อยและขั้นต่อมาก็คือขั้นตื่นรู้ครับคืออสูรที่มีสติปัญญารู้ผิดชอบชั่วดีซึ่งส่วนใหญ่อสูรพวกนี้เนี่ยที่มาเป็นอสูรก็เพราะว่าจำเป็นตัวอย่างเช่นธรรมโยที่ป่วยใกล้ตายและก็ไม่รู้ว่าการเป็นอสูรเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงครับหรือว่าอาจจะเป็นอสูรบางตัวที่อยากใช้ชีวิตสงบสงบแต่ก็ใช่ว่าทุกคนที่เป็นอสูรเนี่ยจะคิดว่าการกินเนื้อมนุษย์เนี่ยมันผิดนะซึ่งตัวของธรรมโยเนี่ยหลังจากหลุดคำสาปชั่วคราวมาได้เนี่ยเธอก็ใช้เวลาพอสมควรครับก็จะหลุดคำสาปมุซันได้แบบถาวรซึ่งเธอทุ่มเวลาในการทดสอบยาต่างๆตามภาษาหมอรักษาโรคครับและก็หาทางถอนคำสาปจนหลุดวงโคจรของมุซันได้อย่างสมบูรณ์ครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นช่วงที่มุซันเนี่ยยังฟื้นตัวไม่ดีนั่นแหละครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ไม่บอกนะครับว่ามุซันเนี่ยใช้เวลาในการฟื้นฟูนานแค่ไหนถึงได้มีเวลาให้ทามโยเนี่ยหลุดคำสาปแบบถาวรไปได้ซึ่งตัวคำสาปเองก็ไม่แน่ใจครับว่ามีอะไรบ้างที่แน่ๆนี่ก็คือห้ามพูดชื่อของมูซันหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมูซันที่สามารถถึงตัวเขาได้คำสาปต้นตระกูลที่ทำให้บ้านอุบุยาชิกิต้องล้มป่วยและก็มีอายุสั้นซึ่งเป็นคำสาปที่ได้รับมาจากการที่ญาติห่างของเขากลายเป็นอสูรนั่นก็คือมูซันนั่นแหละครับคำสาปควบคุมของมูซันที่อาจจะรวมถึงการที่มูซันตายเนี่ยเซลล์ของมูซันในร่างของอสูรก็จะทำให้อสูรที่ตายไปด้วยซึ่งทามโยก็ถอนคำสาปของมูซันได้หมดแล้วครับในร่างของเธอเนี่ยไม่มีเลือดของเขาไหลอยู่เลยถ้าจะไม่ผิดนะนั่นแปลว่าในจังหวะที่มูซันอ่อนแอเนี่ยถ้าหากว่ามีอสูรที่แบบทำแบบทามโยพวกเขาก็อาจจะรอดก็ได้ครับ รือไม่ก็เป็นสายเลือดของคามาโดะครับที่มีเลือดที่มีภูมิคุ้มกันเซลล์ของมูซันได้สรุปก็คือถ้าหากว่า 400 ปีก่อนมีอสูรที่ทำแบบทามาโยะได้ก็คงจะรอดแต่ถ้าหากทำไม่ได้หรือว่าไม่รู้ตัวว่าคำสาปมูซันนี่หลุดไปชั่วคราวมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาถูกมูซันควบคุมอีกรอบอยู่ดีครับและในตอนที่มูซันสู้กับนักล่าอสูรในช่วงสุดท้ายของซีรีส์เนี่ยมูซันเนี่ยก็แทบไม่แสดงให้เราเห็นเลยครับว่าเขาอ่อนแอเหมือนกับตอนที่สู้กับเทพโยครับคือตอนที่สู้กับเทพโยนี่ก็แบบโอ้โหเหลือเซลล์ไม่กี่เซลล์นะหรือถ้าหากว่าตอนสู้ในช่วงสุดท้ายของซีรีส์เนี่ยเขาอ่อนแอลงจริงๆครับอสูรที่รู้ตัวเนี่ยคงหาทางแก้คำสาปได้ไม่ทันแน่นอนครับเพราะว่าเวลาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแถมอย่าลืมด้วยนะครับว่าในช่วงศึกปราสาทไร้ขอบเขตที่นากิเมะรวบรวมอสูรหลายตัวมาไว้ที่นี่เนี่ยบางตัวเนี่ยก็อาจจะโดนตบโดยเสาหลักไปหมดแล้วก็ได้แต่เอาไปเอามายิ่งพูดนะครับมันก็ยิ่งทำแม่งรู้สึกว่าบางทีเนี่ยนี่อาจจะเป็น plot hole หรือว่าอะไรสักอย่างนี่ก็เป็นได้ครับคำตอบของคำถามนี้ก็คือมันมีความเป็นไปได้ถ้าหากว่ามีอสูรฉลาดและก็มีความสามารถแบบทามาโยะครับและแม้ว่าทามาโยจะตายไปแล้วตอนนี้นี่ก็ยังเหลือแค่ยูชิโร่ครับที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งยูชิโร่เนี่ยเกิดจากเลือดของเธอนะครับไม่ได้เกิดจากเลือดของมุซันพอทามาโยตายไปเนี่ยยูชิโร่เนี่ยก็เลยไม่ตายอันนี้ก็น่าจะเป็นผลมาจากการวิจัยด้วยมั้งมันก็เลยทำให้อสูรของทามาโยเนี่ยมันต่างจากอสูรของมุซันยิ่งพูดนี่ก็ยิ่งงงเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับทฤษฎีนี้บ้างครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเสาหลักคนไหนตายบ้างข้อนี้บอกว่าตอบง่ายนี่ก็ง่ายตอบยากก็นี่ก็ยากครับขึ้นอยู่กับว่าเสาหลักเนี่ยนับตั้งแต่ตอนไหนถ้านับจากอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่านับไม่ถ้วนเลยครับมีทั้งตายจากอสูรมีทั้งตายจากวัยชรามีทั้งตายจากการควันท้องซึ่งเราเนี่ยก็มีทั้งที่รู้จักและก็ไม่รู้จักครับแต่ถ้านับแบบปัจจุบันเสาหลักที่ตายไปเนี่ยก็จะมีเคียวจูโร่ตายเพราะทนพิษบาดแผลจากการทะลวงอกเป็นโดนัทแต่ก็แลกมาด้วยการช่วยชีวิตของผู้โดยสารจำนวน100กว่าคนได้ชิโนบุตายเพราะสละชีวิตด้วยร่างกายที่เป็นพิษเพื่อทำให้คานาโอะนั้นฆ่าโดมาได้ง่ายขึ้นมุยจิโร่ตายเพราะว่าเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลกในการโค่นอสูรลำดับที่1ครับเกียวเมในศึกสุดท้ายเขาได้ใช้พลังลอยปานหินผาต่อสู้กับมุซันอย่างดุเดือดทำให้พลังชีวิตของเขาเนี่ยลดลงเรื่อยๆครับและเขาเนี่ยก็เสียเลือดตายเอาจริงๆนะพี่แกเนี่ยยอมให้หน่วยพยาบาลเนี่ยรักษาให้แกก็อาจจะรอดนะครับแต่ก็อาจจะพิการเสียขาและเด็กๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะตายครับซึ่งต้องเรียกว่าเด็กๆครับเพราะว่าหลวงพี่เกียวเมเนี่ยเรียกทุกคนว่าเด็กแก่สุดไงในตอนนั้นมิซึริและก็โอบาไนครับเสียชีวิตในศึกสุดท้ายกับการต่อสู้กับมูซันด้วยบาดแผลที่มันสาหัสและก็พิษของอสูรครับการตายของทั้งคู่เนี่ยเป็นอะไรที่เศร้ามากๆครับดาบพิฆาตอสูรมีกี่ภาคคำถามนี้พบบ่อยกับคนที่ไม่ใช่แฟนมังงะดาบพิฆาตอสูรครับคือแบบเป็นแค่คนที่ตามอนิเมะอย่างเดียวส่วนคนตอบเองก็ตอบยากครับเพราะว่าข้อมูลที่มีอยู่บวกทฤษฎีภาคต่อดาบพิฆาตอสูรต่อจากนี้ด้วยแถมวิธีการนับซีซั่นบางคนเนี่ยก็แบบอาจจะแย้งว่าเฮ้ยจริงๆ1ซีซั่นเนี่ยมันมี12ตอนนะคือยังไงดีล่ะมันชอบทำ1ซีซั่นมี2 part ด้วยไงแต่เรื่องนี้จะไม่ผิดคงไม่ทำหรอกมั้งและถ้านับเป็น arc ต่างๆของซีรีส์เนี่ยมันก็จะมีการตัดแบ่งใช้เป็นอนิเมะได้แก่ arc งานคัดเลือกครั้งสุดท้ายภารกิจแรกอาซากุสะบานกลองเขาแมงมุมนาตากุโมะการฟื้นฟูประสิทธิภาพร่างกายในช่วงเล่มที่1ถึงเล่มที่6ก็จะถูกทำเป็นซีซั่นที่1ทั้งหมด26ตอนครับศึกรถไฟแห่งนิรันดร์และหลังศึกในภาค The Movie ที่ควบรวมเล่มที่7ถึงเล่มที่8ภาคย่านเริงรมในเล่มที่9ถึง11ถูกทำเป็นอนิเมะในซีซั่นที่2และดูเหมือนว่าจะมีการเอาเนื้อหาในเล่ม8บางส่วนมาใส่ด้วยครับมีทั้งหมด11ตอนนะหมู่บ้านช่างตีดาบในเล่มที่ 12 ถึงต้นเล่มที่ 15 ฉายเป็นอนิเมะไปแล้วครับในซีซั่นที่ 3 มีทั้งหมด 11 ตอนครับการสั่งสอนของเหล่าเสาหลักในช่วงเล่มที่ 15 ถึงเล่มที่ 16 ตอนนี้ฉายเป็นอนิเมะในซีซั่นที่ 4 ในปัจจุบันครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะทำถึงเล่มไหนกันคือตอนนี้เนี่ยดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันก็เหลือ arc ใหญ่อยู่2 arc ครับนั่นคือปราสาทไร้ขอบเขตที่มีด้วยกันอยู่ประมาณ 4-5 เล่มตั้งแต่ตอนที่ 137 ของเล่มที่ 16 ถึงตอนที่ 183 ของเล่มที่ 21 ครับและจากนั้นก็จะเป็น arc จนกว่าจะรุ่งสางในตอนที่ 184 ของมังงะเล่มที่ 21 ยาวไปจนถึงตอนที่ 205 ของมังงะเล่มที่ 23 ครับคือตอนนี้มังงะดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนเหล่าเสาหลักเนี่ยมันก็ช่วงประมาณตอนที่ 128 ถึงตอนที่ 136 ครับซึ่งมันก็รอไปครึ่งซีซั่นละเอาจริงๆเนี่ยผมไปเช็คใน My Anime List มาเนี่ยมันก็จะไม่มีบอกครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันจะทำกี่ตอนครับถ้าทำต่อจนจบ arc ปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ย24 ตอนอาจจะไม่พอนะครับเพราะว่าจำนวนตอนในมังงะนี่โคตรจะเยอะเลยครับไม่แน่ว่าอาจจะทำสัก 1-2 ซีซั่นหากว่าเขาหั่นซีซั่นหนึ่งเนี่ยเป็น 12 ตอนนะซึ่งเรานี่ก็เห็นมาแล้วครับในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบกับย่านเริงรมย์ครับหรือบางทีอาจจะแบ่งเป็น part เป็น part นี่ก็ได้นั่นแปลว่าเราอาจจะได้ดูดาบพิฆาตอสูรเนี่ยถึงซีซั่นที่8เนี่ยก็เป็นไปได้ครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือทำภาคการสั่งสอนเหล่าเสาหลักและก็ปราสาทไร้ขอบเขต2ซีซั่นและต่อด้วย The Movie จนกว่าจะรุ่งสางสรุปดาบพิฆาตอสูรนะครับมันมีทั้งหมด 13 arc และตอนนี้ที่เป็นอนิเมะไปแล้ว4ซีซั่น The Movie อีก1และอาจจะมีมากถึง8ซีซั่นซึ่ง8ซีซั่นนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่าอาจจะอยู่แค่ 6-7 เนี่ยก็เป็นไปได้ครับหรือไม่อาจจะทำจบไปเลยเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นกันว่าแต่เขาจะทำยาวขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับทำไมบทพูดของทันจิโร่บางทีมันดูโง่คำถามนี้เนี่ยผมไปเจอในพันทิปมาครับว่าทำไมบางฉากชอบทำให้ทันจิโร่เนี่ยมีบทพูดโง่ๆหรือว่าไร้เหตุผลโดยเฉพาะเวลาสู้กับอากาสะในภาครถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยอากาสะวิ่งหนีเข้าป่าเพราะกลัวแสงแดดทันจิโร่นี่ก็ด่าว่าไอ้ขี้คลาดกลับมาสู้ดิว่าไอ้กากเอ้ยไม่เก่งเท่าลูกพี่กูเรนโกคูหรอกอากาสะนี่ก็แบบไอ้สัตว์กูไม่ได้กลัวลูกพี่มึงกูกลัวแสงแดดช่วงนี้กำลังบำรุงผิวอยู่แต่มันก็มีคนมาตอบครับว่าบางทีเนี่ยคนเราเวลาโกรธเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้คิดถึงเหตุผลอะไรแบบนี้ครับเวลาด่าเนี่ยก็ด่าไปตามอารมณ์ครับหรือไม่ก็แบบขนาดพวกตรูเนี่ยหน่วยพิฆาตอสูรเป็นมนุษย์ธรรมดาสู้กับอสูรทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งที่อ่อนแอกว่าแถมต่อสู้นี่ก็เสียเปรียบด้วยเพราะว่าต่อสู้ในตอนกลางคืนเป็นส่วนใหญ่กูนี่ก็ยังสู้ได้เลยแต่พอถึงเวลาของมึงเนี่ยกลางวันแท้ๆมึงไม่กล้าสู้กับกูขี้ขลาดว่ะอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เห็นด้วยครับโอเคฟังขึ้นแต่อีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ทันจิโร่เนี่ยเจอกับอากาสะในภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับที่ทันจิโร่เนี่ยเพิ่งตรัสรู้วิชาการซ่อนจิตสังหารครับในตอนที่เงื้อดาบจะฟันคออากาสะเนี่ยก็ดันแหกปากครับว่าตายซะไอ้หนังหมาอยู่ๆนี่ก็เพื่ออะไรของมึงเนี่ยซึ่งมันก็มีคนมาตอบครับว่ามันเป็นการแสดงถึงความเป็นลูกผู้ชายหรือว่าหลักบูชิโดครับไม่ลอบโจมตีใครจากด้านหลังอะไรแบบเนี้ยเป็นหลักการที่เจอบ่อยๆในนิยายกำลังภายในผมนี่ก็แอบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ครับเห็นด้วยกับบูชิโด นิดนึงครับแต่ก็มีคนมาบอกครับว่าช่วงแรกๆของมังงะเนี่ยทันจิโร่นี่ก็มีการเข้าจากด้านหลังศัตรูและก็ตะโกนบอกชื่อตัวเองด้วยครับพร้อมกับอธิบายว่าเขาไม่อยากใช้วิธีขี้ขลาดในการต่อสู้กับศัตรูนะครับไม่อยากโจมตีทีเผลออะไรแบบเนี้ยพอผมไปค้นหาดูนะครับก็ปรากฏว่าเป็นตอนที่ทันจิโร่เนี่ยสู้กับอสูรกรองครับข้อนี้เนี่ยก็เลยฟังขึ้นครับสรุปก็คือทันจิโร่เนี่ยตรงไปตรงมาครับและก็ถือเรื่องศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมากเขาเป็นคนซื่อๆนะทุกคนและก็ไม่อยากจะแบบใช้วิธีขี้ขลาดต่อสู้กับใครในตอนที่ด่าอากาศะในภาครถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยมันก็เป็นอีโก้ของเขาด้วยอีกอย่างหนึ่งคือแบบเฮ้ยกูสู้กับมึงแบบโคตรจะเสียเปรียบเลยแล้วตอนที่พวกตูได้เปรียบเนี่ยมึงทำไมต้องหนีด้วยวะอะไรแบบเนี้ยทำไมฝ่ายอสูรไม่ทำฟาร์มมนุษย์คำถามนี้ผมเจอจากพันทิปเมื่อนานมาแล้วครับว่าทำไมถึงไม่ทำฟาร์มมนุษย์ซึ่งมีคนมาตอบมากมายไม่ว่าจะเป็นมุซันเนี่ยไม่ได้สนเรื่องความอิ่มท้องของอสูรครับหรือถ้าหากว่ามุซันเนี่ยอยากหาคนมาทดลองตามหาอสูรที่กันแดดได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะเข้ากับเลือดของมุซันได้อีกอย่างเลยครับมนุษย์เนี่ยอยู่ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนไม่ใช่ว่าจะควบคุมคนในฟาร์มได้ง่ายๆครับจะจับมายังไงนี่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดจู่ๆคนหายไปเนี่ยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็อาจจะสงสัยและเรื่องเนี่ยอาจจะไปถึงหูหน่วยพิฆาตอสูรนี่ก็เป็นได้และพอทำฟาร์มได้แล้วเนี่ยจะให้พวกข้างขึ้นมาดูแลก็ยิ่งแล้วใหญ่ครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องทำภารกิจในการออกตามหาดอกฮิกังมานะสีฟ้าในวงเล็บสีน้ำเงินหรือเปล่าวะนอกจากหาดอกฮิกังมานะแล้วเนี่ยพวกอสูรจันทราเนี่ยก็ต้องตามฆ่าพวกนักล่าอสูรระดับเสาหลักหรือไม่ก็แบบพวกที่รู้เรื่องปานตะวันด้วยพวกเขาเนี่ยคงจะยุ่งยากน่าดูต้องกระโดดไปมานะครับระหว่างการทำภารกิจหรือถ้าจะให้พวกปลายแถวมาช่วยเนี่ยก็ยากครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันควบคุมไม่ค่อยได้บางทีอาจจะก่อความวุ่นวายจับมนุษย์กินผิดใจขึ้นมานี่ก็ทำตามใจอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเนี่ยอาจจะได้ฆ่าพวกอสูรระดับต่ำเนี่ยก่อนจะได้ฆ่ามนุษย์ซะอีกหรือเลวร้ายที่สุดนะครับในช่วงที่มูซันอ่อนแอและพวกอสูรเนี่ยรวมตัวกันปฏิวัติมูซันเนี่ยคือแบบโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยคืออย่าลืมนะว่าพวกอสูรเนี่ยมาหลุดเซิร์ฟคำสาปชั่วคราวในตอนที่มูซันเนี่ยอ่อนแอได้ถ้าเกิดว่าพวกอสูรนี้เนี่ยหาทางหลุดคำสาปแบบถาวรแบบทามโยะได้เนี่ยมูซันนี่ซวยเลยครับนี่ยังไม่นับรวมทรัพยากรต่างๆนะครับที่ต้องมาหาเลี้ยงมนุษย์ในฟาร์มถ้าให้ออกไปหากันข้างนอกเองเนี่ยแล้วเกิดมนุษย์พวกนั้นไปขอให้หน่วยดาบพิฆาตอสูรช่วยเนี่ยจะทำยังไงต่อให้รัฐบาลนะครับจะมองว่าอสูรเนี่ยไม่มีอยู่จริงเพราะว่าไม่มีหลักฐานแต่ว่าสายข่าวของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยค่อนข้างกว้างครับนอกจากว่าอสูรเนี่ยกับมนุษย์จะมีผลประโยชน์ร่วมกันเหมือนกับปีศาจงูของตระกูลโอบาไนครับที่ล่อคนมาให้อสูรในคฤหาสน์นี่ฆ่าเอาเงินเอาทองมาใช้และบูชาอสูรงูตนนั้นเนี่ยแบบเทพเจ้าถวายเด็กเกิดใหม่ให้แทบทุกปีแต่สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยก็ถึงหูหน่วยพิฆาตอสูรอยู่ดีครับและอีกอันนะครับที่ดูน่าจะเป็นไปได้ก็คือลัทธิสวงสวรรค์ของโดมะที่รับสาวๆเข้ามาในลัทธิแล้วกินตับภายหลังคือกินมดลูกนะครับจริงๆเนี่ยแต่ถ้าหากว่าใครถูกใจนี่ก็กินทั้งตัวแต่เหมือนว่ามูซันเนี่ยจะจำกัดคนไว้ครับไม่ให้เกิน200คนเหมือนว่าจะกลัวเป็นที่จับตามองของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยก็ถือว่าฉลาดอยู่เหมือนกันครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยการทำลัทธิคงไม่น่าจับตามองและก็ยุ่งยากเท่าการทำฟาร์มมนุษย์หรอกครับถ้าทำฟาร์มมนุษย์มันต้องมีพื้นที่มีทรัพยากรและก็ต้องบริหารเก่งๆครับและที่แย่ที่สุดนะครับก็คือพื้นที่ทำฟาร์มที่ถูกเปิดเผยและโดนหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยเข้ามาลุมยำตอนกลางวันครับแบบแดดเปรี้ยงๆหน้าร้อนเมืองไทยซึ่งจากที่เราดูมานะครับมูซันเนี่ยบริหารองค์กรได้แย่ม มากๆเป็น perfectionist แต่บริหารลูกน้องไม่เก่งมูซันสนแค่การหาดอกฮิกามบานะสีฟ้าหรือไม่ก็อสูรที่สามารถกันแดดได้เพื่อที่จะได้จับมากินให้ตัวเองนี่อยู่รอดครับลูกน้องก็แค่ที่ระบายอารมณ์และก็เป็นอสูรแก้เหงาก็แค่นั้นแหละครับและตั้ง12จันทรามานี่ก็เพื่อต่อสู้กับหน่วยพิฆาตอสูรและล่าพวกที่รู้เรื่องปานตะวันครับคือแบบเน้นใช้งานไม่เน้นการตอบแทนส่วนเรื่องการขายประกันก็ไม่มีโบนัสให้เน้นถูกใจจริงๆที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะมีช่องโหว่อยู่นะครับแต่ก็น่าจะปล่อยให้ผู้ชมเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นครับว่าถ้าหากเป็นมูซันจะทำฟาร์มมนุษย์หรือเปล่าเอาจริงๆการทำลัทธิของโดมาเนี่ยผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่ารัฐบาลนี่ไม่สงสัยเลยเหรอแต่ก็น่าจะไม่เหมือนยุคปัจจุบันมั้งเพราะว่ามันไม่มีโซเชียลไงสมมุติโดมาถ่ายรูปแบบโอ้สาวๆเยอะจังไอชิบหายทำไมมึงมีสาวเยอะเป็นข่าวใหญ่แน่นอนครับแต่ยุคนั้นมันไม่มีไงและก็น่าจะเป็นปากต่อปากมากกว่าสำหรับใครที่รู้เรื่องของลัทธิโดมาเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับและนี่ก็คือข้อสงสัยของแฟนๆดาบพิฆาตอสูรครับก็เป็นยังไงกันบ้างเอาจริงเนี่ยข้อมูลบางส่วนเนี่ยก็มั่วขึ้นมาด้วยนะซึ่งอาจจะฟังดูขัดใจหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อของสมาชิกเนี่ยมาติดในท้ายเครดิตคลิปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ